ขยันแล้วจน ขี้เกียจแล้วรวย เป็นเพราะอะไรนะครับ มาฟังกันนะครับ สวัสดีครับ เป็นหยังผมถึงใช้หัวข้อว่า ขยันแล้วจน ขี้เกียจแล้วรวย มันจะเป็นจั่งซี้ครับพี่น้องนะครับ พี่น้องฟังไว้ให้ดีนะครับ หนึ่ง ขยันใช้เงิน จั่งใดก็จน สอง ขยันเล่นการพนัน อันนี้ก็จนนะครับ ขยันใช้เงิน ขยันเล่นการพนัน ขยันไม่ไปทำงานหรือว่าขี้คร้านเฮ็ดงาน ก็จนนะครับ คำว่าขยันหรือว่าขี้เกียจมันแบ่งไว้หลาย มันแบ่งเป็นได้หลายอย่างหลายแนวพี่น้องครับ บ่แม่นว่าขยันแล้วสิรวยเดะครับ นะครับ อืม บางคนขยันทำงาน อิหยังก็บ่ซื้อกิน แต่กูเล่นการพนัน เล่นไพ่ เล่นไฮโล เล่น เล่นหวย เล่นการพนันทุกอย่าง นี่ครับ คือคุณขยันใช้เงินตรงนี้นะครับ แล้วคุณจะหมดไป รับรองว่าจนแน่นอนนะครับ อืม นะครับ คราวเนี้ยผมจะมาใช้คำว่าขี้เกียจแล้วรวยนะครับ ฟังให้ดี ขี้เกียจแล้วรวย หนึ่ง หาเงินมาได้แล้ว ขี้คร้านใช้เงิน เก็บไว้ ขี้คร้านกินดู นี่ก็บ่ได้ต้องใช้เงินซื้อ ก็คือขี้คร้านกิน เงินก็ยัง ขี้คร้านไปเที่ยว เงินก็ยังนะครับ อั่น หมู่ชวนไปเล่นการพนันก็ขี้คร้านไป คือบ่ไปไง คือบ่เล่นไง อันนี้ก็ยัง อันนี้เขาเรียกว่าขี้เกียจแล้วรวยนะครับ พี่น้องฟังให้ดีนะครับ ว่ามันคำว่าขี้เกียจจะใช้ว่ามึงขี้คร้านนอนแต่เว็นบ่แม่นนะครับ อืม ไอ้พวกหนึ่งก็ขยันนอนเว็น ขยันนอน พวกเนี้ยบ่ บ่เฮ็ดหยังกิน ขยันนอนนะครับ อ่า มือ มือเท่าครบสามสิบสอง ร่างกายแข็งแรง แต่กูขยันนอนนะครับ พวกนี้ระวังเบาหวานที่ถามหา ความดันที่ถามหานะครับ อันนี้คือ นิยามของคำว่าขี้เกียจกับคำว่าขยันนะครับ พี่น้องจง จงใช้คำว่าขี้เกียจใช้เงิน ขยันหา ขี้เกียจใช้ แต่ขยันเก็บ ถึงจะร่ำไม่ร่ำไม่รวยมาก ก็จะมีอยู่มีกินนะครับ บ่เดือดร้อนผู้อื่น บ่ได้ขึ้นเรือนสูงลงเรือนต่ำนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ แนวคิดนี้ ถ้าใครไม่เชื่อไปทำลองดูนะครับ ไม่เชื่อไปทำลองดู ขี้คร้านใช้เงิน ขี้คร้านไปเที่ยว ขี้คร้านไปร้านค้าดู นะครับ เงินหาบ่ได้เท่าใดมันก็สิยัง นะครับ พี่น้องบ่เชื่อ ไปเฮ็ดลองเบิ่งนะครับ รับรองว่ารวยแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ